เศษส่วน EP ที่2นะครับ เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ คุณครูมีกล่องสี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมอยู่2รูป แต่รูปยาว3เซนนะครับ แต่ละด้านยาว3เซนไหม3เซนติเมตรนะครับ3เซนติเมตรกล่องนี้ก็ยาว3เซนติเมตรนี่แบบนี้นะครับ คุณครูจะแบ่งแต่ละรูปให้เป็น เศษส่วน อันแรกคุณครูจะแบ่งเป็น4ส่วน4ช่องทำยังไง วิธีการแบ่งให้มันสวยๆเนาะขั้นแรกแบ่งครึ่งก่อนนะครับ ครึ่งหนึ่งของ3เซนก็คือ 1.5 เซนนี่ อย่างนี้นะครับ 1.5 เซนปุ๊บแล้วก็ลากเส้น ปรื๊ดแบ่งครึ่งก่อนนะครับ อยากได้4ส่วนใช่ป่ะในเมื่อแบ่งเป็นอย่างนี้แล้วทำไงอีก ฝั่งซ้ายก็แบ่งครึ่งฝั่งขวาก็แบ่งครึ่งมันก็จะได้4ส่วนพอดีนะครับ4ชิ้นพอดี แบ่งครึ่งเอา กะโดยประมาณก็ได้นะเพื่อความรวดเร็วปรื๊ด อันนี้ก็ ปรื๊ดนี่ได้ละ4ส่วนนะครับ รูปที่2คุณครูจะแบ่งให้เป็น6ส่วน เหมือนเดิมก็แบ่งครึ่งก่อนคุณครูก็ทาบจากรูปแรกเลยเพราะว่าคุณครูวาดตรงกัน นี่ปื๊ดนี่แบ่งครึ่งทำไงให้ได้6ส่วนก็แบ่ง ครึ่งแรก ให้ได้3ชิ้นใช่ป่ะครึ่ง2ให้ได้อีก3ชิ้น แบ่งยังไงดีแบ่งยังไงดีแบ่งยังไงดีก็ปื๊ดอย่างนี้ นี่ก็แบ่งครึ่ง ปื๊ดอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราวาดมือนะเพราะงั้นมันก็อาจจะ ไม่ได้เท่ากันทั้งหมดก็ไม่เป็นไรแต่ว่าในความเป็นจริงในโดยความหมายของการแบ่งแต่ละช่องนะครับมันต้องให้ได้เท่าๆกันอันนี้คุณครูเพื่อความรวดเร็วนะครับถ้าเอาเป๊ะๆจริงๆต้องอะไรใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับใช้ไม้บรรทัดวัด ทุกๆเซนทุกๆช่องให้ห่างเท่าๆกันโอเคอันนี้คือ จำลองภาพเหมือนภาพเสมือนนะให้เหมือนจริงมากที่สุดใกล้เคียงเหมือนจริงมากที่สุด อันแรกแบ่งเป็น4ช่องคุณครูแรเงา3ช่องตืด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  ได้เศษส่วนว่าไงเอ่ย เศษส่วนว่าไงจ๊ะ ถูกต้องจ้ะ3ส่วน4ครับนี่อันที่2แบ่งเป็น6ช่องคุณครูแรเงา4ช่อง2อันที่3อันที่4มี6ช่องแรงเงา4ช่องเศษส่วนก็คือเศษ4ส่วน6นี่ถูกต้องคราวนี้ทำยังไง ถ้าถามดูรูปภาพแล้วก็ถามเลยว่าเศษส่วนใดมีค่ามากกว่ากัน อันบนหรืออันล่างที่มากกว่านะครับนักเรียนอาจจะใช้การดูรูปจากเส้นนี้ก็ได้เนาะนะครับลองเทียบดูถ้าเกิดเส้นอันเทียบของเส้นข้างล่างขอบมันอยู่ตรงนี้เราก็มาทัดลองภาพดูปุ๊บ เอ้ยมันอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดมาปุ๊บ ของรูปบนนี่ให้มันชนขอบจะได้ว่าอ๋อรูปบนมันมีค่าเยอะกว่าเพราะฉะนั้นก็อาจจะตอบว่า3/4มีค่าเยอะกว่า4/6แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราวาดรูปแบบ ยังไงดีอะวาดรูปคลาดเคลื่อน วาดรูปคลาดเคลื่อนแล้วแบบแบ่งไม่เท่ากันเงี้ย การพิจารณาจากรูปภาพก็จะ อาจจะผิดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงดีคุณครูก็จะทำให้เศษส่วนมันเท่ากัน อันนี้ส่วนเป็น4อันนี้ส่วนเป็น6ทำได้ไหมบทที่แล้วเราเรียนมาแล้วนะครับบทที่แล้วเราเรียนมาแล้ว จากส่วนเป็น4กับส่วนเป็น6ทำยังไงให้ตัวส่วนเท่ากันนะ ก็ดูแม่คุณแม่4กับแม่6 4คูณแม่4กับแม่6ทำยังไงเลข4ข้างล่างกับเลข6ข้างล่างตรงนี้จะเท่ากันได้ เปิดดูแม่สุดคูณครับ แม่สุดคูณแม่4กับแม่6จะเจอกันครั้งแรกเมื่อไหร่4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 6 1 6 6 2 12อ้าวเห็นไหมผลลัพธ์เป็น12เหมือนกัน นะครับเพราะงั้นคุณครูจะทำส่วนให้เป็นเลข12อันนี้ก็เป็น3ส่วน4คูณอะไร คูณอะไรให้เป็นส่วน12 4คูณ3ถึงเป็น12นะฮะวันตัวนี้ก็ต้องคูณ3จาก4ส่วน6ทำไงส่วนข้างล่างเป็น12ก็คูณ2ข้างล่างและ2ข้างบนด้วยนะครับถ้าทำแบบนี้ข้างบนก็จะได้3คูณ3เป็น9ส่วน4 3เป็น12ได้9ส่วน12จาก3ส่วน4มีค่าเท่ากับ9ส่วน12และจาก4ส่วน6นะครับ คูณ2เข้าไปปุ๊บจะได้เป็น8ส่วน12ได้เป็น8ส่วน12นะแบบนี้ส่วนเท่ากันละคือ12เท่ากันก็เปรียบเทียบได้เลยว่าอ๋อไอ้ข้างบนคือ9ส่วน12เนี่ยเยอะกว่า8ส่วน12ดังนั้น3ส่วน4ก็ต้องเยอะกว่า4ส่วน6แบบนี้เป็นต้นมาสรุปว่า3ส่วน4มีค่ามากกว่า4ส่วน6แบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือจากการวาดรูปภาพคราวนี้ เอาเทคนิคกันหน่อยสอนเทคนิคการไปใช้เลยดีกว่าเดี๋ยวพอเราไปทำแบบฝึกหัดจะให้ใช้เทคนิคในการ ทำนะครับคุณครูเรียกว่า เทคนิค เอาเทคนิคที่1ก่อน การคูณไขว้ คูณไขว้เอาอย่างตัวเลขนี้เลย เลขโจทย์ตรงนี้3ส่วน4กับ อะไรนะ4ส่วน6คูณไขว้ยังไงคุณครูครับคูณไขว้ยังไงครับ เราก็เอา เราจะคูณไขว้โดยนี่ยกอย่างนี้ครับยก6ขึ้น ไขว้ไปคูณ3คูณไขว้กับ3นะครับ6คูณ3ได้เท่าไหร่เอ่ย6คูณ3เป็น18เนาะ ฝั่งนี้จะได้18นะเอา18โหหัวใหญ่มันก็เลยเขียนไม่ชัดโอเคคราวนี้ข้างล่างบ้างอีกฝั่ง คุณครูเอาตรงนี้บ้าง ข้างล่าง ของตัวหน้าคือเลข4ใช่ป่ะก็ยกเลข4ข้างล่างตัวนี้ไปคูณไขว้กับ เลข4ฝั่งนี้4คูณ4มีค่าเป็น16นี่ถ้าคูณไขว้แบบนี้จะได้ว่าฝั่งหน้าได้18ฝั่งหลังได้16แสดงว่าฝั่งข้างหน้าก็มีค่ามากกว่าฝั่งข้างหลังนั่นเองเพราะฉะนั้นในข้อนี้นะครับในข้อนี้ เปิดฝาปากกา นี่ ในข้อนี้ก็จะได้ว่าเศษ3ส่วน4มีค่ามากกว่าเศษ4ส่วน6แบบนี้เป็นต้นนี่คือเทคนิคการคูณไขว้นะครับเร็วกว่าไหมเร็วกว่าเลยเนาะกว่าจะไปทำแบบนี้การคูณนะครับโอ้ใช้เวลาเยอะเอาแบบนี้ดีกว่าเทคนิคการคูณไขว้เดี๋ยวตอนทำแบบฝึกหัดนะครับให้ใช้เทคนิคนี้เทคนิคการคูณไขว้แบบนี้เนาะนะครับตัวเลขเยอะตัวเลขน้อยแค่ไหนก็คูณไขว้ได้นะครับเอาเทคนิคอีกเทคนิคนึงเทคนิคที่2บางข้อเราอาจจะไปเจอตัวเลขเยอะเอาเทคนิคที่2เรียกว่า เทคนิคที่2การตัดทอน ใช้การตัดทอน ยังไง ครับคุณครูครับ ยังไงครับ บางข้อเราไปเจอตัวเลขที่เยอะและมันสามารถตัดทอนกันได้เช่น อันนี้12ส่วน15กับ21ส่วน35จริงๆเรายังไม่เรียนเรื่องตัดทอนเนาะ คุณครูยังไม่ได้สอนเรื่องตัดทอนใน playlist นี้ใน playlist ของเศษส่วนแต่ว่าในห้องเรียนกับ ใน นั่นแหละ ที่ นักเรียนได้ไปเรียนรู้มาเนี่ยเราได้เรียนรู้เรื่องการตัดทอนมาบ้างแล้วนะครับเราก็เอาความรู้เรื่องการตัดทอนมาใช้ช่วยในการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับทำยังไงการตัดทอนเนี่ยโอ้แป๊บเดียวนะครับไม่เคยเรียนแล้วมาเรียนตอนนี้เลยก็ได้ เรื่องการตัดทอนเนี่ยนักเรียนจับคู่ตัดทอนกันตัวเศษกับตัวส่วน12กับ15แม่สูตรคูณแม่ไหนที่หารได้ทั้ง12และหารได้ทั้ง15แม่อะไรนักเรียนเปิดดูแม่สูตรคูณเลยก็ได้ แม่สูตรคูณแม่ไหนที่มีผลลัพธ์เป็น12และ15แม่ไหนเอ่ย แม่3ถูกต้องใครท่องแม่สูตรคูณเก่งๆเนี่ยจะตอบได้ทันทีเลยว่าแม่3ไง3 4ได้12 3 5เป็น15เพราะแม่3ตัดได้ทั้ง12และ15เหมือนอย่างนี้ฮะใช้แม่3มาตัด3ตัด12 3เท่าไหร่ได้12เนี่ย3 4เป็น12ก็เราเขียนผลลัพธ์4ไว้นะครับ3เท่าไหร่ได้15 3 5เป็น15แล้วก็3 5เป็น15นี่เศษส่วนใหม่จะได้เป็น4ส่วน5เนี่ยตัดฝั่งนี้ได้4ส่วน5นะครับเศษส่วนใหม่คือ4ส่วน5อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ 21ส่วน35แม่สูตรคูณแม่ไหนที่ได้ผลลัพธ์เป็น21กับ35ดูแม่สูตรคูณครับ ไปดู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  ใครยังหาไม่เจอกดหยุดไว้ก่อน หาเจอแล้วก็ มากดเล่นต่อนะครับนะใครท่องแม่สูตรคูณเก่งๆจะได้นี้ แม่7 7เท่าไหร่ได้21 7อะไรได้21ครับ7อะไรเอ่ย7 3 21ไง7 3เขียนผลลัพธ์3ไว้นะครับ7 3 21 7อะไรได้35ครับ7 5 35ปึ๊บ ได้3ส่วน5พอตัดทอนมาแบบนี้ปุ๊บเราจะได้เศษส่วนใหม่เป็น4ส่วน5กับ3ส่วน5อย่างนี้ เศษส่วนเท่ากันแล้วเอ้ยตัวส่วนเท่ากันแล้วคือเลข5เหมือนกันทั้งคู่ใช่ป่ะหมายความว่าถ้ามีช่องตารางนะครับแบ่งเป็น5ช่องอันแรกแรงเงา4ช่องอันที่2แรงเงา3ช่องอะไรเยอะกว่าล่ะ4ส่วน5หรือ3ส่วน5แน่นอนก็4ส่วน5เยอะกว่าก็ต่อเครื่องหมายมากกว่าแบบนี้นะครับ หมดแล้วเนื้อหาหมดแค่นี้นะครับนักเรียนจดเนื้อหาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปทำแบบหัดกันเพราะงั้นคุณครูจะขอไปเขียนแบบหัดก่อนแป๊บนึง แบบหัดของคุณครูมาแล้วครับนี่นะครับคุณครูมีโจทย์ทั้งหมด10ข้อแต่คุณครูจะให้ทำ5ข้อนี้ก่อน จดโจทย์ข้อ1ถึง3ไว้นะครับอันตรงนี้นักเรียนเว้นช่องว่างไว้เติมสัญลักษณ์มากกว่าน้อยกว่าเท่ากับนะครับ แล้วก็ ถึงข้อ5เอา5ข้อแรกก่อน จดโจทย์ไว้แล้วก็ลองทำเองนะครับ5ข้อนี้ให้เวลาทำประมาณสัก4นาทีนะครับ4นาทีกำลังดีนะครับใครทำมากกว่า4นาทีก็ไม่เป็นไรนะแต่4นาทีกำลังจะดี นะครับ จะใช้การคูณไขว้ทั้งหมด หรือบางข้ออาจจะใช้การตัดทอนด้วยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ได้ทั้งหมดเลยขอให้ได้คำตอบที่ถูกต้อง นะโอเคซื่อสัตย์กับตนเองนะครับลองทำดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดูเฉลยนะครับ กดหยุดไว้ก่อนนะครับ สำหรับคนที่ทำเฉลยคนที่ทำแบบหัดเสร็จแล้วนะครับมาลองดูเฉลยพร้อมกันมาเฉลยพร้อมก่อน มาเฉลยพร้อมกัน คุณครูใช้การคูณไขว้1ส่วน2กับ3ส่วน10ถ้าคูณไขว้ก็ อะไรยก2ขึ้นไปคูณกับ3มันจะได้เลข6ยก10ขึ้นไปคูณกับ1จะได้เป็นเลข10เพราะฉะนั้น10มากกว่า6นะเพราะฉะนั้นตัวหน้าก็ต้องมากกว่าตัวหลังตอบเครื่องหมายมากกว่านะครับอ้าวตอบตรงไหนล่ะ ไม่มีที่ให้เขียนละมากกว่าใส่ตรงนี้แล้วกันนี่ตอบมากกว่านะครับ ข้อ2 7ส่วน8กับ5ส่วน6 คุณครูก็ยกนี่ ปึ๊บ ยก8ขึ้นไปคูณ5 8คูณ5เป็น40ยก6ไปคูณ กับ7 6คูณ7เป็น42มา42มากกว่า40เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ7ส่วน8มากกว่า5ส่วน6นะครับข้อ3ไหนล่ะอ๋อนี่7ยกไปคูณ12 7คูณ12เป็น84แล้วก็ยก14ขึ้นไปคูณกับเลข6 6คูณ14ได้เท่าไหร่เนาะแม่กระดาษทดอยู่ไหนกระดาษทดอยู่ไหน นี่กระดาษทดอยู่นี่6คูณ14นั่นเลยก็ตั้งทดเลยครับอันนี้ ทดไปแล้วทดไปแล้ว14คูณกับ6 6คูณ4เป็น24ใส่4ทด2 6 1เป็น6เป็น7เป็น8ได้84นะครับเพราะฉะนั้น14ยกมาคูณ6ได้84 84เท่ากันดังนั้นข้อ3ตอบเครื่องหมาย เท่ากับครับนี่เท่ากับ ข้อ4 12ส่วน5กับ36ส่วน45คราวนี้นักเรียนจะยกไปคูณไขว้ก็ได้แต่คุณครูจะลองใช้การตัดทอนดู12ส่วน15แม่อะไรตัดทอนได้ แม่3ตัดทอนได้เนาะ3เท่าไหร่ได้12อ่ะ3 4เป็น12 3 5เป็น15ได้4ส่วน5นะครับ36กับ45ตัดทอนได้เหมือนกัน ท่องแม่สูตรคูณบ่อยๆนี่จะเห็นเลยว่าแม่อะไรที่มีทั้ง36กับ45แม่9นะ9เท่าไหร่ได้36 9 4 36 9เท่าไหร่ได้45ครับ9 5เป็น45ฝั่ง ตัวหน้าก็ได้4ส่วน5ตัวหลังก็ได้4ส่วน5เพราะฉะนั้นข้อนี้ตรอบ เท่ากันนะก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ข้อ5จำนวนเต็ม1เศษ1ส่วน3กับจำนวนเต็ม1เศษ3ส่วน4จำนวนข้างหน้าตัวนี้เป็นเลข1เหมือนกันนะครับเป็นเลข1เหมือนกันแล้วก็เลข1ข้างหน้าเท่ากันแล้วเราก็ปิดไว้เพราะฉะนั้นเราจะพิจารณาแค่1ส่วน3กับ3ส่วน4นะครับปิดเลข1ตรงนี้ไว้ก็ใช้การคูณไขว้ นะครับคุณครูจะใช้การคูณไขว้ ก็ ยก 3ขึ้นมาคูณไขว้กับเลข3ตรงนี้ นะครับ3คูณ3เป็น9ทด9ไว้ตรงนี้ฮะ ยก4ขึ้นไปคูณกับเลข1 4คูณ1ได้4แบบนี้ฮะจะได้ข้างหน้าได้ตัวเลข4ข้างหลังได้เลข9เพราะข้างหน้าน้อยกว่า4น้อยกว่า9เพราะข้อนี้ก็ตอบเครื่องหมายน้อยกว่าอย่างนี้ครับผมโอเคนะ5ข้อนะครับ เดี๋ยวไปทำข้อ 6 ต่อ 6 ถึง 10 เดี๋ยวคุณครูขอเขียนโจทย์แป๊บหนึ่งแล้วนักเรียนก็ลองทำเองเหมือนเดิมนะทำเองซื่อสัตย์กับตนเองนะครับลองทำลองทดก่อนใช้เวลาแค่ไหนก็ทำนะครับแล้วก็ค่อยมาดูเฉลยพร้อมกันอ่ะก่อนอื่นขอเขียนโจทย์ก่อนเนาะ ปิ้งโจทย์ของคุณครูมาแล้วครับ ข้อ 6 7 และ 8 นะครับนักเรียนกดหยุดแล้วก็จดลอกโจทย์ไว้ก่อนเนาะ และก็ข้างล่างตรงนี้คือ 8 9 10 นะครับกดหยุดแล้วก็ลอกโจทย์ไว้ก่อนนะครับ นะเหมือนเดิมคราวนี้ 5 ข้อนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 3 นาที เพราะว่าง่ายข้อหลังง่ายกว่าข้อแรกๆอีกนะครับ3 นาที ใช้เวลา 3 นาทีให้เสร็จนะครับนักเรียนกดหยุดจับเวลาไว้ 3 นาทีแล้วค่อยกลับมาดูเฉลยนะครับสำหรับนักเรียนที่ทำเสร็จแล้วก็มาดูเฉลยพร้อมกันนี่ข้อแรก จำนวนเต็ม1เศษ5ส่วน7กับจำนวนเต็ม2เศษ3ส่วน5ข้อนี้มันพิเศษหน่อยก็คือข้างหน้าอันนี้จำนวนเต็ม1อันนี้จำนวนเต็ม2ชัดเจนมากๆเลย1กับ2 1น้อยกว่าหรือมากกว่า2น้อยกว่า2ใช่ป่ะ1น้อยกว่า2เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเครื่องหมาย น้อยกว่า <laughs> นี่อย่างนี้ ข้อ2ข้อ7จำนวนเต็ม2เศษ2ส่วน3กับจำนวนเต็ม2เศษ6ส่วน7ข้างหน้าเป็นจำนวนเต็ม2เหมือนกันก็ปิดไว้ก่อน เพราะมันเท่ากันอยู่ไงก็ปิดไว้ก่อนก็มาพิจารณาแค่2ส่วน3กับ6ส่วน7ก็ใช้การคูณไขว้นี่แหละมันง่ายดีคุณก็ยก3มาไขว้คูณไขว้กับ6 3คูณ6เป็น18ทด18ไว้ครับ ยก7ไปคูณกับ2 7คูณ2เป็น14เพราะฉะนั้น14น้อยกว่า18ก็เติมเครื่องหมายน้อยกว่า น้อยกว่าอย่างนี้ครับนี่ ข้อ8 9ส่วน20กับ6ส่วน8คูณไขว้เลยก็ได้เนาะ จะตัดทอนใครจะตัดทอนก่อนก็ได้นะแต่คุณไม่อยากทำหลายขั้นตอนไขว้ก็ไขว้คูณก็คูณเนาะมา ก็ยก20ไปคูณกับ6นะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย6คูณ20 6 2 12ได้120ยก8ไปคูณกับ9 8คูณ9 8 9เป็น72เพราะงั้น72น้อยกว่า120เติมเครื่องหมายน้อยกว่าแน่นอน มีอีกวิธีหนึ่งข้อนี้มีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่า การคูณอีกเพราะไปคูณไขว้ก็ต้องไปทดการคูณใช่ป่ะ มีอีกวิธีหนึ่งบางข้อเฉพาะบางข้อเท่านั้น ลองดูนี่9ส่วน20ครึ่งหนึ่งของ20คือเท่าไหร่เอ่ย ครึ่งหนึ่งของ20คือ10เนาะ9มันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของ20เพราะอันนี้ไม่ถึงครึ่งอันตัวหน้าไม่ถึงครึ่งมาดูอันหลังบ้าง ส่วนเป็น8ครึ่งหนึ่งของ8คือ4 6มันเกิน4แสดงว่าข้างหลังมันเกินครึ่งตัวหน้าน้อยกว่าครึ่งตัวหลังมันมากกว่าครึ่ง เพราะฉะนั้นข้างหน้าก็มีค่าน้อยกว่าก็เลยเติมเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองนะจ๊ะ น้อยกว่าอย่างนี้จ้ะโอเค เสริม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 เป็นเทคนิคเสริมนะครับข้อ9ครับ จำนวนเต็ม5เหมือนกันปิดไว้พิจารณาแค่11ส่วน12กับ7ส่วน8นะครับก็คูณไขว้เลยคุณครูก็จับไปคูณไขว้จับ12คูณ7 12 7เป็น8 14นี่ไง จับ8ยกไปคูณกับ11 8 11เป็น8 18ตอบอะไรครับ มากกว่าไงเราก็เติมเครื่องหมายมากกว่า ข้อ10จำนวนเต็ม10เศษ2ส่วน5กับจำนวนเต็ม10จำนวนเต็ม10ตัวนี้เหมือนกันก็พิจารณา2ส่วน15กับ1ส่วน10ก็ยกคูณไขว้เหมือนเดิม15ไปคูณ1ได้15ยก10ไปคูณ2ได้20 20มากกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เติมเครื่องหมาย มากกว่าจบและโอ้โหการเปรียบเทียบเศษส่วน ไม่นึกว่าจะถึง20นาทีนะเนี่ย มันนานเพราะอะไรอ่ะ เพราะคุณครูโมแต่โมหรือเปล่า นะครับ โอเคหมดแล้วนะการเปรียบเทียบเศษส่วนเหมือนเดิมนักเรียนก็จด ลงในสมุดนะครับเสร็จแล้วก็อย่าลืม ถ่ายรูปผลงานนะครับส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะครับอันนี้ผลงาน เจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ